ครับ สวัสดีครับ เราก็มาคุยกันต่อในเรื่องของต้นทุนนะครับ ในการบริหารจัดการในองค์กรอย่างที่เบื้องต้นผมเคยพูดในคลิปก่อนๆนะครับ ว่าต้นทุนเราแบ่งออกเป็นต้นทุนที่ก่อให้เกิดรายได้ และตอนนี้เราต้องตัดต้นทุนที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ออกนะครับ แต่ หลังจากนั้นผมก็แบ่งต้นทุนออกมาเป็นอีก 3 ประเภทนะครับ ที่เราต้องมาช่วยกันวิเคราะห์ ของธุรกิจของเราเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนด้านมันนี่นะครับ รวมทั้งหมดทรัพย์สินทั้งหมดที่เราลงทุนไปอะไรต่างๆนะครับ ต้นทุนด้านบุคลากรว่าเราจะพัฒนากันยังไง ซึ่งเป็นต้นทุนที่สำคัญ ที่สุดใน การบริหารจัดการนะครับ คือต้นทุนด้านบุคลากรนั่นเอง แต่ที่สำคัญยิ่งกว่าต้นทุนบุคลากรนะครับ คือต้นทุนการบริหารด้านเวลานะครับ อย่างที่ทราบในนักธุรกิจโดยทั่วไปหรือผู้บริหารโดยทั่วไปเจ้าขององค์กรต่างๆ หรือว่า SME ต่างๆเนี่ย สิ่งที่คุณไม่สามารถหาซื้อได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ก็คือเวลานะครับ แล้วถ้าเราสูญเสียไปก็คือนั่นคือต้นทุนมหาศาลนะครับ บางคนอาจจะมองเป็นโอกาสทางธุรกิจ บางคนอาจจะมองเป็น อย่างอื่นต่างๆนานานะครับ แต่สมมุตินะครับมีเงิน 1 ล้านบาทก็ไม่สามารถซื้อ 5 นาทีที่แล้วได้แน่นอนครับ อันนี้คือต้นทุนที่มหาศาล แต่อีกมิติหนึ่งที่ วันนี้จะคุยให้ฟังนะครับ ด้านต้นทุนด้านเวลา นั่นหมายความว่า 1 คนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน ทุกคนเป็นที่ทราบแน่นอน นะครับ แต่จริงๆแล้วเราทำงานวันละกี่ชั่วโมง บางคนก็ เคยพูดไว้ว่า เอ้ย เราต้อง work hard เนาะ ไม่งั้นจะไม่รวย ถูกไหมครับ เมื่อสมัยที่ผ่านมาเสื่อผืนหมอนใบ และมีความขยันเข้าไป work hard เข้าไป ยังไงคุณก็รวยนะครับ แต่ถ้าเป็นยุคปัจจุบันเนี่ย ใช้โมเดลเนี้ยค่อนข้างเหนื่อย และอาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะทำให้ คุณสามารถพลิกฐานะได้โดยในช่วงเจนเดียว หรือว่าช่วงอายุของคนคนเดียวนะครับ work hard ยังไม่พอนะ ยุคปัจจุบันต้อง work smart เพิ่มเติมด้วยนะครับ ไม่ได้ให้ทิ้ง work hard นะครับ ก็ทุกคนก็ยังต้องมุ่งมั่นขยันทำงาน โดยยิ่ง ภาวะเศรษฐกิจยิ่งแย่ ยิ่งมรสุมต่างๆ ยิ่งเกิดโรคระบาดเนี่ย เราต้องทั้ง work hard และ work smart ยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่ทราบนะครับ อย่างที่เกริ่นไปนำไปแล้วว่า ทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากันนะครับ คุณทำงาน 8 ชั่วโมง อยู่กับครอบครัวผมว่าวันหนึ่งไม่เกิน 4 ชั่วโมงครับ อย่างที่เหลือคุณก็หมดสตินอนอยู่บ้านนะครับ การหลับเนี่ย การไม่ได้การอยู่กับครอบครัวนะครับ การหลับก็คือคุณหมดสติออกจากภาวะหนึ่ง แล้วก็กลับมามีสติเหมือนเดิม อยู่บ้านสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ต้องวิ่งออกมาทำงาน อยู่บนถนนอีก 2-3 ชั่วโมงด้วยซ้ำสำหรับบางท่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมองยังไง ถ้าคุณทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวัน แล้วมันจะ ได้สักเท่าไหร่เชียวต่อวันพูดกันง่ายๆนะครับ แต่ในฐานะของเจ้าของธุรกิจเจ้าขององค์กรเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ทำงานวันละ 8 ชั่วโมง ถูกไหมครับ คุณกินข้าวคุณก็คิดธุรกิจ อาบน้ำคุณก็คิด ขับรถกลับบ้านคุณก็คิด แต่ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศหรือพนักงานบริษัทจบกันแค่นั้นเองครับ เช้ามาค่อยว่ากันใหม่ เย็นปิดออฟฟิศจบเรียบร้อยต่างคนต่างกลับ หรือว่ากลับก่อนออฟฟิศจะปิดด้วยซ้ำใช่ไหมครับ ไปอีกเรื่องนึงเลยนะครับ มีชีวิตไลฟ์สไตล์อีกเรื่องกับเจ้าของธุรกิจ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของ SME แน่นอนครับ คิดตลอดเวลา แต่สิ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยอาจจะทำงานวันละ 80 ชั่วโมงก็ได้ครับ นั่นหมายความว่าไงถ้าคุณมีลูกน้องหรือว่ามีคนที่ช่วยคุณทำงาน 10 คน 10 คนคนละ 8 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นวันหนึ่งคุณมีเวลาสร้างสรรค์งานตั้ง 80 ชั่วโมง ไม่นับรวมตัวคุณเองที่ไม่ใช่เป็นโอเปอเรเตอร์หรือเป็นคุณมองว่าคุณเป็น manager แล้วโอเปอเรเตอร์มี เวลางานให้คุณเนี่ยวันละ 80 ชั่วโมง 80 ชั่วโมงมันหายไปกับอะไรบ้าง นั่นคือหน้าที่ของ 8 ชั่วโมงที่เหลือ ก็คือ 8 ชั่วโมงของ Management ที่คุณต้องบริหารจัดการ 80 ชั่วโมงให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไอ้นี่คือต้นทุนด้านเวลา จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นคน 1 คนเนี่ยต่อวันทำงาน 80 ชั่วโมงเนี่ยแน่นอนครับคุณต้อง make money ได้มากกว่าคน 1 คนทำงานได้วันละแค่ 8 ชั่วโมง พอเห็นแนวคิดของต้นทุนด้านเวลาไหมครับที่มันมีค่ามากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นแน่นอนครับในภาคอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมที่มีคนงานเป็นร้อยคนพันคน เขาสามารถ make money ได้เป็นนาทีต่อนาที คิดเป็นนาทีเลยครับ นาทีละกี่บาท นาทีละเท่าไหร่อะไรต่อมีอะไร เขาคิดมาจากพื้นฐานของความคิดแนวประมาณอย่างนี้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับณทุกวันนี้เนี่ยอย่าคิดว่าการมีพนักงานในออฟฟิศ หรือพนักงานในบริษัทมากๆเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ดีไม่ใช่ครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย พนักงานออฟฟิศหรือพนักงานบริษัทหรือแม้กระทั่งพนักงานโรงงานเนี่ยหนึ่งคนต้องมีมากกว่า1 skill หรือทำงานได้มากกว่า1ฟังก์ชัน คุณสามารถ บริหารคน 10 คนได้เท่ากับคน ที่ทำงานได้ 20 คน นั่นคือผลตอบแทนที่กลับมาแน่นอนครับ ประสิทธิภาพของ 80 ชั่วโมงงานในออฟฟิศของคุณคิดตีง่ายๆนะครับ ถ้าคุณมีคนทำงานแค่ 10 คนเนี่ย คุณลองมานั่งไล่ดูครับว่าใน 1 เดือนคุณจะมีเวลาทำงานกี่ชั่วโมง ต่อเดือน คุณควร return กลับมาเป็นต้นทุนที่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยควรกลับมาเนี่ยเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณใส่ไป 1 บาทกลับมา 2 บาท ไม่มีทางที่ธุรกิจคุณจะโตครับ คุณต้องใส่เข้าไป 1 บาท แล้วใส่ให้มันได้กลับมามากกว่า 5 บาทหรือ 10 บาทเป็นต้นไป เพราะฉะนั้น 80 ชั่วโมงงานต่อวันเนี่ยมันต้องคิดให้ละเอียด มากที่สุดว่า แต่ละท่านเนี่ยหรือว่าแต่ละคนลูกน้องของคุณที่เดินไปเดินมาทำตัวยุ่งเนี่ย ได้ผลงานกลับมามากน้อยแค่ไหน ไม่น่าเชื่อนะครับ มีผลงานวิจัยบางงานวิจัย ชี้ชัดออกมาว่ามดหนึ่งรังเนี่ยที่มันวิ่งไปวิ่งมาดูยุ่งๆเนี่ย มีไม่ถึงครึ่งครับที่ทำงานอย่างแท้จริงที่เหลือทำดูให้ยุ่งไปอย่างนั้น อันนี้คือวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ เพราะฉะนั้น ย้อนกลับไปครับที่ต้นทุนด้านบุคคล ต้นทุนด้านมันนี่มันเชื่อมโยงกันหมดเลยครับ ถ้าบุคลากรของคุณ 1 วัน 8 ชั่วโมง แต่ทำจริงแค่ 4 ชั่วโมง เพราะอีก 4 ชั่วโมงเอาไปแก้งานที่ทำผิดพลาด เท่ากับวันหนึ่งคุณมีแค่ 40 ชั่วโมง เท่ากับเดือนหนึ่งคุณหายไปอีกครึ่งหนึ่ง เวลาประสบความสำเร็จของออฟฟิศของคุณหรือว่าธุรกิจของคุณแทนที่จะอยู่ใน 2 ปีก็ปัง คุณก็ต้องขยายเป็น 5 ปี 10 ปี เพราะระยะเวลาหรือต้นทุน time ของคุณเนี่ยมันหายไปกับการแก้ไขงานการอะไรต่อมีอะไร หรือว่าแม้กระทั่ง การไม่ประสบความสำเร็จ ในการดำเนินชีวิตของคุณเองเนี่ยคุณก็มองข้ามต้นทุนเวลาไป เพราะฉะนั้นผมฝากไว้หน่อยนะครับว่าต้นทุน ต้องวิเคราะห์ดีๆครับเราต้องมานั่งไล่ทีละส่วนทีละส่วนว่าเราเสียต้นทุนอะไรไปบ้าง ตั้งแต่ต้นทุนที่ก่อให้เกิดรายได้ไหม หรือว่าต้นทุนที่เรากำลังโยนลงไปเนี่ยมันหายไป แล้วก็ไม่ได้เกิดผลในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับหรือต้นทุนที่เป็น dead stock มันมากน้อยแค่ไหน หรือต้นทุนในเชิงพื้นที่ของออฟฟิศ หรือแม้กระทั่งต้นทุนในบุคลากร ที่เราจ้างมาแล้วเนี่ยไม่เต็มประสิทธิภาพงาน นะครับ กลับไปย้อนดูนะครับกฎ4เท่าของการจ้างบุคคลมันคืออะไรนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ